กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายเด้อ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆนะ ค่ำคืนนี้นะคะ เราก็มาลงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือให้ดูสถิติว่าหุ้นของแอดบีห้อง วี ไอ พี ห้องที่สองนี้นะคะ เลขเข้าดีเข้าปังขนาดไหนนะ ดูได้เลยนะจ๊ะ และอีกอย่างนะ ถ้าใครเข้าห้อง วี ไอ พี บอกไว้เลยว่า สุดปังอลังการงานสร้างแตกแล้วแตกอีกแตกกระจายนะจ๊ะ โอ้ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามันแตกขนาดไหนนะ อันนี้สถิติของวันนี้ก็จะมีผิดแค่ลาว อี เอ็กซ์ นะคะ ลาว อี เอ็กซ์ นะแตกตั้งแต่เช้าเลยนะ ทุกคนเจาะเน้นเจาะล่านะคะ นี่นะคะ แตกหกเก้าศูนย์นะคะ ตัวนี้นะ วินนะคะ หกแปด แตกหกสามสี่นะคะ รวยเบิ้ลนะคะ บอกถ้าบอกสั่งเบิ้ลคือต้องรีบรูดเบิ้ลไว้เลยนะคะ ทุกคน แตกหังบายก็คือ เอ่อ ห้าหกหนึ่งนะ แตกล่าสุดก็คือราวพัฒนานะคะ เจาะเน้นๆเลยนะคะ สามแปด ไม่ต้องคิดมากนะคะ เข้ามาห้องนี้นะคะ ราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า โปรโมชั่นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า โปรโมชั่นนะ ถ้าใครอยากเข้าก็รีบกด ไอ ดี ไลน์หน้าช่องมาได้เลยนะ อันนี้ลาวสามัคคีคืนนี้รูดสี่วิ่งหกนะจ๊ะ วินตามนี้แคปหน้าจอไว้เลยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สามรัฐนะคะ นี่นะ รวมสามรัฐนะจ๊ะตัวนี้นะ โอ้โห ปังอลังการงานสร้างลงทั้งวันนะคะ ฮังนะคะ ฮังกิต รูดศูนย์วิ่งแปดนะจ๊ะ ตัวนี้ เยอรมันนะคะ รูดห้าวิ่งสอง ตัวนี้นะคะ ดาวโจนส์สตาร์รูดแปดวิ่งสองนะคะ ตามนี้เลยวินนะคะ จับเอาเองเลยนะคะ จับเอาเองเลย ต่อมานะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ รูดเก้าวิ่งเจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาดาวโจนส์ปกติรูดแปดวิ่งสองเหมือนกันแต่วินนะคะ วิน โอเค ลาวสตาร์รูดหนึ่งวิ่งหกนะคะ และถ้าใครอยากเรียนสูตร สิบห้า ช่องของแอดบีสุดปังอย่างนี้นะ บอกได้เลยสุดคุ้ม ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มีกลุ่มให้เรียนเป็นรูปแบบวิดีโอดูง่ายทำง่ายนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะ หรือถ้าใครคำนวณไม่เป็นไม่มีเวลาคำนวณให้มาห้อง วี ไอ พี ของ แอด บี ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพ อยู่โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนะคะ รีบมาเลยค่ะ คุณได้ถอนได้กด เอ ที เอ็ม แน่นอนจ้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดบีลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ